จิตหลอกลวง คำว่าหลอกและลวงนั่นคือ <coughs> ถ้าคนหลอกคนลวง แล้วคนช่อฉกลักขโมยหลอกลวง คน ท่าน คนไหนที่ถ้าไม่เห็นตนเห็นตัวเรียกว่าผีหลอก มันคำว่าหลอกในที่นี้ หมายถึงการหลอกลวงให้หลง ให้หลงเชื่อ ให้หลงเชื่อว่าเป็นจริงอย่างนั้น ไม่แต่ว่ามันไม่เป็นจริง จึงเรียกว่าหลอกลวง <coughs> จิตที่คนเรานั้นทุกคน มีจิตอยู่แล้ว แต่อีกจิตดวงหนึ่งนั้น หลอกลวงคนเรา ให้ลุ่มหลงไปด้วยประการต่างๆ ท่านเทศนาว่า จิตเตนะวันนิตัง จิตตังท่านว่างั้น จิตหลอกลวงจิต <coughs> หลอกลวงด้วยประการต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างที่มันหลอก เราทำตามความหลง เรียกว่ามัวเมาตามจิต พระพุทธเจ้าท่านว่า มันหลงคนเรา หลงอยู่กับโลกอันนี้แหละเข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจังทุกสิ่งทุกอย่าง สมมุติว่าตนว่าตัว อย่างนี้เป็นตน แท้ที่จริงไม่ใช่ตนใช่ตัว เป็นสภาพอันหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาจากธาตุสี่แล้วก็สลายเป็นธาตุสี่ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เราไม่ได้เรียกว่าคนซะ ไม่เรียกว่าคนซะ มันก็หมดเรื่องกันไป สิ่งในโลกอันนี้หากเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมา เกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่เรียกว่าคนมันก็ หมดเรื่องหมดราว เดี๋ยวนี้มันจิตมันหลอกคนเราสิ จิตมันหลอกจิตนะสิ ว่าคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็สมมติว่าคนก็เลยเป็นคนจริงๆจังๆ มาไล่ลองดู อวัยวะ32ว่าเป็นคน ผมเป็นคนไหม ขนเป็นคนไหมเล็บเป็นคนไหมฟันหนังเองกระดูกเป็นคนไหม มันไม่ใช่คนทั้งนั้น อาการ32ครบทั้งตนทั้งตัวหมด ไม่มีคนเลย จิตเจ้าขานี่ที่มาครอง มาอยู่ครองในตัวของเรานั้น มันเป็นเจ้าของ มันใช่บังคับ ให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ บังคับให้ตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ทำงานการต่างๆทำดีทำชั่วทำบาปทำบุญ เป็นคนไหม จิตอันนั้นเป็นคนไหมก็ไม่ใช่คนเหมือนกัน ถามว่าจิตนั้นหมายความถึงเรื่องความคิดความนึกต่างหาก ผู้คิดผู้นึกกันเรียกว่าจิต ถ้าหากว่าเรียกจิตจะว่าอะไรนั้นก็ไม่มีอีกแหละ นี่มันหลอกคนเรา อันนี้นอกจากนั้นอีก มันหลอกคนเรา หลอกจิตให้เราเชื่อให้เราหลง เป็นหญิงเป็นชาย เป็นนายนั่นนายนี่ สารพัดทุกอย่าง เป็นนายร้อยนายพัน นายพลอะไรต่างๆ เป็นตลอดถึง ทำการเป็นหน้าที่ต่างๆ แผนกต่างๆเป็นกรมเป็นกองเป็น รัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีไปตามเรื่อง แท้ที่จริงนั้น เท่าเก่าตัวคนเรา คนนั้นมันเท่าเก่าอยู่ เป็นอะไรก็เอาเถอะ ตัวของเรานี่แหละ ตัวนี้แหละ ทานอาหารก็ทานเข้าปากนี่แหละ ลงไปลำคอลำไส้แล้วก็ไปอยู่ในพุง ก็ทายไปก็เท่าเก่า เป็นอะไรก็เท่าเก่า การเจ็บการป่วยเท่าเก่าเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ขึ้นหนาวก็เท่าเก่า ก็เท่านี้แหละของที่เป็นไม่ใช่อื่นไกล ตายก็นอนเท่าเก่านะ ไม่ได้ยืนตายไม่ได้เดินตายเอาตายแล้วก็เท่าเก่านะเปื่อยเน่าของเก่านะ จึงว่ามันหลอก จิตมันหลอก ให้ลุ่มให้หลงให้ สำคัญหมายมันนะนี่ต่างๆไปตามเรื่อง เกิดทิฏฐิมานะขึ้น สำคัญว่าตนเป็นจริงเป็นจัง เป็นขุนเป็นมูลเป็นเจ้าขุนมูลนายได้เป็น ข้าราชการหน้าที่ต่างๆเข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจัง แต่แท้ที่จริงมันทำงานหน้าที่นั้นนั่นต่างหาก เป็น นายเจ้ากรมเจ้ากองและเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆเป็นนายกรัฐมนตรีก็ทำงานตามหน้าที่เฉยเนี่ย เขามอบงานมอบการหน้าที่ให้ทำ ก็ทำไปตามเรื่อง ทำมันเอาอะไรทำ ทำแล้วไปเอาอะไรทำ ก็กายนี่แหละทำ วาจานี่แหละทำใจนี่แหละทำ นอกจากกายวาจาใจแล้วมีอะไรทำทั้งหมด ใหญ่โตฐานได้อะไรก็เอานี้แหละไปทำ มาคิดดูทีถ้วนแล้ว มนุษย์คนเราจึงว่า เป็นสภาพอันหนึ่งเท่านั้นนะ เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ไปเท่ากัน ก็เจ็บไปเท่ากันก็ตายไปเท่ากัน นี่อะไรเหลือหรอ เพราะฉะนั้นสมมุตินั้นให้เข้าใจเสียว่าอันนั้นเป็นสมมุติต่างหาก สมมุตินี่มันเคลือบ ความเป็นจริงไว้ หุ้มห่อความเป็นจริงไว้ ไม่ให้เห็นความเป็นจริงเลย มันเคลือบมันหุ้มห่อไว้ ให้ปกปิดมิดชิดไม่เห็นความจริง คันเลิกอันนั้นออกไปแล้วเลิก เคลือบอันนั้นออกเลิกหุ้มห่อนั้นออกไปแล้ว จึงจะเห็นความจริง อย่างที่ว่าให้ฟังมานี่แหละเลิกออกเสีย เป็นเจ้าขุนมูลนายเจ้ากรมเจ้ากองหรืออะไร เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็เลิกออกหมดเสีย นายอะไรก็เลิกเอาหมดเสียคนแล้วก็เลิกเอาหมดเสีย แล้วไม่มีอะไรหรอก ความเป็นจริงเกิดขึ้นมา นั่นแหละจึงจะเห็นธรรม ความเป็นจริงเกิดขึ้นแล้ว นั่นแหละธรรมอยู่ตรงนั้น เรามาติดอยู่เพียงแค่นี้มาสมมติอยู่เพียงแค่นี้มันหลงอยู่เพียง เรานี่แหละ จึงไม่เห็นความเป็นจริง เหตุนั้นจึงว่าการปฏิบัติเพื่อชำระแก้ไข ของเหล่านี้ให้หมดออกไป เห็นตามเป็นจริงแล้ว ของเห็นตามเป็นจริงแล้ว แต่ไม่ออกมาใช้ตามเป็นจริง คือของนั้นเอามาใช้ไม่ได้สำหรับโลกอันนี้ ภาษาสมมติเช่นไรก็เป็นไปตามเช่นนั้น แต่ความเป็นจริงให้ไว้ต่างหาก อย่าไปพูดเรื่องอะไรอย่าไปพูด เขาถามน่ะ อันนั้นเป็นอะไรอย่าไปพูดอันนั้น บอกไม่มีอะไรอย่าไปพูด เป็นสภาวะหนึ่งต่างหาก เขาพูดนั้นเขาเห็นเขาหาว่าบ้า สมมติอย่างไรก็ต้องเป็นไปเช่นนั้น พระพุทธเจ้านั่นก็พูดสมมติตามเรื่อง แต่ความเป็นจริงของพระองค์ยังมีอีกอันหนึ่งต่างหาก เอาไว้ภายใน ท่านจึงไม่ติดท่านจึงไม่ผูกพัน ท่านยังไม่เกี่ยวข้องในเรื่องทั้งหลายเหล่านั้น หากว่าเรา เห็นอย่างพระพุทธเจ้าแล้ว เราไม่เกี่ยวข้องผูกพันทั้งหลายนั้นเราอยู่เป็นสุข เราอยู่สบายเดี๋ยวนี้เราเกี่ยวข้องแล้วนี่มันยังค่อยยุ่ง หาว่า เป็นพี่เป็นน้องเห็นเป็นญาติเป็นวง เป็นบุตรธิดา เห็นเป็นสามี เห็นเครื่องทั้งหลายนี้เกี่ยวข้องผูกพันกันไปหมด หาว่าเป็นจริงเป็นจัง บุตรเกิดขึ้นมา มันก็เกิดขึ้นมา ตามสภาวะของสัตว์ ยังมีอุปทานยึดมั่นสำคัญในสิ่งใด ในกามคุณมันก็เกิดมาในกามโลกในรูปภพ มัน ยึดในกามภพรูปภพอรูปภพมันก็เกิดในภพนั้นๆนั่นเป็นไปตามเรื่องของมัน เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจึงให้คิดถึงบุญถึงคุณของกันและกัน เห็นอย่างเห็นตามเป็นจริงแต่ให้มันไม่คิดถึงบุญถึงคุณ เพราะว่า เราเกิดขึ้นมานั้น ยากนักยากหนาที่ได้เกิดเป็นคน เราไม่ได้กำเนิดเกิดจากบิดามารดา ได้ชื่อว่ามีคุณูปการะมากที่สุด เป็นมนุษย์นี่แสนยาก บางทีก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกาย สัตว์ในโลกนี้มากกว่ามนุษย์พระโขขัง ก็เกิดได้ในทุก ประเภท อันที่มาสร้างเราเป็นคนคือบิดามารดาสร้างขึ้นมา จึงเลยเชื่อ เราจะมีจะรวยเราจะ เป็นผู้ดีผู้ดีเราจะเป็นเจ้าเป็นนายจะเป็น ใหญ่เป็นโตแม้ที่สุดจะเป็นพระอรหันต์อรหันต์บวชในพุทธศาสนา ก็ได้กำเนิดมาจากบิดามารดา ท่านให้เกิดขึ้นมาจึงได้ชื่อว่า มีคุณูปการะมาก พ่อของมนุษย์เขาบอกว่า เกิดขึ้นมาไม่มีคุณไม่มีบิดามารดาบิดามารดาก็ต่างหากบุตรก็ต่างหาก มันเกิดขึ้นมาตามเรื่องของใครของมัน อันนั้น พูดง่าย โดยการที่ไม่คิดไม่พิจารณาถึงเรื่อง ประโยชน์ ไม่คิดถึงเรื่องคุณูปการะประโยชน์แก่กันและกันแหมมันมากมายเหลือเกิน เกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ใหญ่ทีเดียว ต้องเป็นเด็กเติบโตขึ้นมาเลย เข้าป้อนน้ำนม อบรมสั่งสอนให้ มีความรู้สร้างให้ มีวิชาอาชีพ เปลืองเงินเปลืองทองมาหมดสักเท่าใดก็จะเป็นคนมา อายุตั้ง20-30ก็ยังหาเงินไม่ได้ อาศัยเงินทุนบิดามารดา โน่นนะคุณมากมายหลายประการ เหลือที่จะคณนานับ ที่ว่ามีคุณไม่มีคุณก็คือคนไม่คิดถึงคุณนั่นเอง จึงว่าให้คิดถึงคุณ ถ้าเกิดขึ้นมาอันส่วนที่พิจารณาเห็นเป็นสภาพอันหนึ่งนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ของที่ไม่ติดไม่คล้องอันนั้นแหละเป็นของดี คือบุตรธิดา หรือว่าญาติมิตรอะไรพวกพ้องพี่น้องเราพวงหมด ไม่มีติดมีของอันนั้นเป็นการดีมาก มันติดมันคล้องมันจะพอเป็นทุกข์เดือดร้อน มันเกี่ยวข้องวัวพันมันก็จะเดือดร้อนวุ่นวาย อันลูกของเราเจ็บป่วยไม่อยู่ดีสบายก็เป็นเข้าใจว่าเป็นลูกจริงๆ เข้าใจว่าตนลูกของตนจริงๆบิดามารดาก็เข้าใจว่าบิดามารดาของตนจริงๆเวลาบิดามารดาป่วย ต้องตายให้สูญก็เข้าใจว่าบิดาเราตายจริงๆเลยเป็นทุกข์เดือดร้อน มันยังค่อยไปพ้นจากทุกข์เพราะเหตุนี้เอง แต่พิจารณาเห็นว่า อันนั้นก็ท่านเป็นทุกข์ท่านก็เป็นก้อนทุกข์ต่างหาก บิดามารดาก็เป็นก้อนทุกข์หนึ่งต่างหาก เรามีหน้าที่ที่จะทนุถนอม ในเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ทนุถนอมบำรุงบำเรอท่านไป เมื่อตายก็เป็นเรื่องอีกต่างหาก ไม่ใช่ ใครจะเอาไว้ได้การเห็นเช่นนี้เนี่ย จะช่วยเห็น ทั้งสองด้านสองทาง พระพุทธเจ้าท่านพิจารณาเห็นอย่างนั้นท่านยังไม่ เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ในโลกอันนี้ สัพพโลกเกนะพิรตะสัญญา จง พิจารณาโดยสัญญาว่าไม่ใช่อะไรทั้งหมดโลกอันนี้ไม่ใช่ของเราทั้งหมด เป็นของสูญเปล่า เป็นของว่างเปล่า จึงจะปราศจากกังวลเกี่ยวข้องจึงได้ชื่อว่า มีความสุขสบาย นี่อธิบายให้ฟังถึงเรื่อง จิตมันหลอก มันลวง ให้เราลุ่มหลงมัวเมาด้วยประการต่างๆสำคัญนั่นนั่นนี่อะไรต่างๆ มันหลอกลวงทั้งหมด ก็ไม่จริงและไม่ใช่ทั้งนั้น สำคัญว่าตนว่าตัวก็ไม่ใช่ตนตัวนั้น เวลาเจ็บหายตายเวลามันหายตายสูญมันก็ ไม่ใช่ตัวเพราะบิดามารดาว่าของตนมันก็ไม่ใช่ของตน เวลาตายมันก็ พัดพรากจากไปก็หมดเรื่องหมดราวไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดไม่ใช่ของเราทั้งนั้น ให้มันปล่อยวางลงไปได้อย่างนั้น จึงจะสงบสุข จึงจะเห็น ความจริงในธรรมะ อันนี้เรียกว่าธรรม ธรรมะสัจจะของจริงเป็นอย่างนั้น เอาละอธิบายแล้วนะ ให้ตั้งจิตให้เป็นกลางกลาง วางจิตให้เป็นกลางลงไป ไม่คิดนึกสงสัยเรื่องใดๆของหมด ความเป็นการที่วางจิตเป็นกลางนั่นแหละ วางเสมอไป ให้มันเยือกเย็น ให้เป็นกลางกลางออกไปอันนั้นแหละเป็นเบื้องต้น แล้วก็จับเอาตัวกลางนั่นแหละ เป็นเหตุให้ คิดให้นึก อันตัวกลางนั่นแหละเป็นเหตุให้คิดให้นึกแต่ว่าไม่คิดไม่นึกอันตอนตรงวางนี้ไม่ต้องคิดต้องนึก เราจับตัวกลางกลางนั้นจะให้เกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้ ไม่ส่ง ความคิดไม่มี ความนึกสงสัยไม่มีความปรุงความแต่งไม่มี สัญญาเราไม่มีถ้าเป็นกลางกลางแล้วเฉยอยู่ จับความเฉยๆนั่นไว้ แล้วก็ นึกกับพุทโธคราวนี้ แล้วอานาปานสติก็เอา แล้วแต่ เราจะถนัดในส่วนไหน เอานั่นแหละไว้ตรงกลางๆนั่นแหละ ให้กำหนดไว้ตรงกลางๆนั่นแหละ กำหนดพุทโธหรืออานาปานสติก็ตาม ให้ไว้ตรงนั้นแหละ จิตก็จะ สงบเป็นสมาธิ การ เรากำหนดเช่นนี้แหละ ความคิดความนึกความปรุงความแต่งมันหายไปเอง เราไม่กำหนดไว้ตรงนั้นแหละไม่กำหนดจิตตรงนั้นมันจึงค่อยปรุงค่อยแต่งค่อยนึกค่อยคิดไปต่างๆแต่ว่าการคิดการนึกการปรุงการแต่งนั้นเขาไม่มีที่สิ้นสุด ในผลที่สุดก็กลับมาของเก่าอันนะ คิดนึกไปเท่าไรเท่าไรก็เท่าเก่าอันนะ กลับวนเวียนไปมาของเก่า แต่ลืมหลักลืมของเก่าเฉยๆหรอก เพราะฉะนั้นก็หลงตามมัน จึงว่าจิตมันหลอกลวงไป โดยเหตุที่ว่า คิดนึกไปมากมายวันข้ามคืนรุ่งตลอดปีตลอดชาติ ไปไปแล้วก็กลับมาของเก่านะ อะไรของเก่า คิดอยากมีอยากรวยคิดอยาก ได้โน่นได้นี่ คิดอยากใหญ่อยากโตคิดอยาก นั่งอยากมีอะไรก็ของเก่า คิดไปอะไรคิดของเก่าอ่ะเนี่ย จึงควรเบื่อควรหน่ายควรสละ ปล่อยวางลงให้ ได้ความสุขความสงบที่ลองดู ความสุขนั้นได้ทำมาแล้วล่ะมันไม่จริงหรอก อันนี้ความสุขความสงบมันจะจริงกว่านั้นอีก มันจะเป็นของจริงของจังขึ้นมา แต่เราก็จะชอบใจในความสงบนะ อ้าวทำสมาธิ รวมพลังงาน ของใจ เหมือนกับ รวมแม่น้ำ ที่มัน ไหลตามธรรมดาแทนที่เราจะให้มันปล่อยไปตามเรื่อง มาทดซะ ไม่ได้จงกองน้อยๆมันไหลมันไม่ค่อยไหลแรง ใจของเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน มันฟุ้งซ่านส่งไปสารพัดทุกทิศทุกทาง มันไม่รวมลงเลยสักที เราจึงมาหัดสมาธิ ให้จิตรวมในที่เดียว ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว คิดเฉพาะเรื่องเดียว อย่างพรหมวิหารนี่แหละ ถ้าหากว่าคิดในเรื่องเดียวแล้วมันจะเห็นชัดในใจของตน เมตตาจะเกิดขึ้นกรุณามุทิตาจะเกิดขึ้นในที่นั้น มันเกิดพลังของมันเกิดพลังเป็นใจมันเกิดพลังขึ้นพอ มันยังสามารถที่จะ ผลักดันและความชั่วออกไป ความโกรธความแค้นสารพัดทุกอย่าง ที่มันอิจฉาริษยาหายไปหมด เขามารวมในแห่งเดียวแล้ว อย่างพูดให้ฟังง่ายๆว่า เรากั้นลมหายใจ กั้นลมหายใจพักหนึ่ง มันหมดแล้วกัน เรื่องนั้นมันสงสายภายนอกมันหมดแล้ว มันยังเหลืออยู่แต่ความรู้สึก คือเรียกว่าอันที่เรียกว่าใจนะ มันยังอันเดียว อันนั้นเรียกว่าเข้าถึงใจ แต่ว่าอันนั้นเป็นตัวอย่างเฉย ให้เห็นใจเท่านั้นแหละ แต่มันไม่สามารถจะอยู่ได้นาน ต้องมาฝึกหัด ใจของเรานี้ด้วยวิธีต่างๆ นึกพุทโธพุทโธมาอยู่ในลมมาเดียวก็เอา หรืออานาปานสติ พิจารณาลมหายใจเข้าออกก็เอาแต่ว่าให้เอาอันเดียวจะอันใดก็เอา จนกระทั่งมันรวมลงมาได้ เข้าถึง จุด คือตัวใจอันนั้น จะอยู่ได้นาน บางทีเราอยู่ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ มันจะไม่คิดนึกสงสัยอะไรต่างๆมีแต่ความรู้สึกเฉยๆความรู้สึกอันนั้นแหละจะเป็นเหตุ ให้แผ่เมตตาได้กว้างขวาง หรือจะคิดอะไรต่างๆก็ได้กว้างขวาง แต่คิดแล้วมันก็ ไม่ส่งออกไป มันกลับเข้ามาว่าจะหาตัวเดิม ถ้าหากจะส่งออกไปแล้ว หมดท่า ไม่มีพลัง พิจารณาได้มันกลับเข้ามา อยู่ในที่นี้ ให้ตัวเดิมของมันจับหลักให้มันได้ นั่นแหละยังค่อยมีกำลัง อะไรทั้งหมด ขอให้รวมมันได้ เดี๋ยวนี้เรา ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้แหละ ใจของเราไม่เคยรวมสักที มันยังยุ่งยากอยู่ พันรวมได้สักทีหนึ่งแล้ว มันเห็นนะโอ้ความรวมมันเป็นอย่างนี้หรอ จิตมันสงบเป็นอย่างนี้หรอ นี่ เอาความสงบมันให้เป็นหลัก จะพิจารณาอะไรอะไรทั้งหมดทั้ง ปวง ความสงบงบอันนั้นเป็นหลักไม่ทิ้งความสงบ ก็จะมี กำลังเพียงพอ สามารถที่จะต้านทานต่อสู้ของ กองกิเลสบาปธรรมปวงได้ นี่ให้เข้าถึงหลักตรงนั้นนะ เอาทำ
นุสติ ท่านสอนให้ระลึก ถึง พุทธาสติก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ธรรมานุสติก็ระลึกถึงคุณพระธรรมสังฆาสติระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ศีลาสติจาคาสติ ความคิดที่เป็นจึงเรียกว่าพระสงฆ์ผลนิพพาน ทำยังไงจึง ให้ลุล่วงได้ กรรมฐานอะไรจึงจะเป็นอุบายให้ถึงมรรคผลนิพพาน คนมาถามอย่างนี้โอ้โห มันยังไกลนักไกลหนา พิจารณารอบคอบรอบด้าน ล้วนแต่กรรมฐานทั้งนั้น แต่พิจารณาให้มันถูก ให้มันถูกคือว่ามันแน่วแน่ลงไป เป็นอารมณ์อันเดียวแล้ว ได้ชื่อว่ากรรมฐานด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไม่แน่วแน่ ยังมันเป็นกรรมฐานก่อน คิดส่งสายไปภายนอก ไม่ตั้งมั่นในทีเดียว เอาสติไปควบคุมไว้ในสิ่งที่เราประสงค์ต้องการให้เป็นกรรมฐาน ก็เป็นได้ทั้งหมดนั่นน่ะสิ ถ้าสติไปคุมไปตรงไหนแล้ว สิ่งนั้นต้องแน่วแน่ลงไปเต็มที่ต้องแน่วแน่ลงไปเป็นธรรมดา อันที่มันเผลอมันหลงลืมไป